ในเขตตรวจราชการที่หนึ่งนะคะ ดูรูปจากด้านบนแล้วนะคะ ประกอบไปด้วยน้องอดุล น้องบวร น้องวิสิต น้องพินโย น้องกานนท์น้องกิต น้องนพคุณ น้องนิรุตน้องสุภสิทธิ์ น้อง พิจิตรนะคะ น้องสุเนศน้องรัชดา น้องแกชยา และพี่กัลยาคนสุดท้ายค่ะ ในส่วนของเขตตรวจราชการที่หนึ่งนั้น การทำงานของเรานั้นนะคะ จะทำงานแบบบูรณาการค่ะ เรามีลักษณะการทำงานที่คล้ายคลึงกันในบริบทของภาคกลางค่ะ ในส่วนของ Best Practice ของเรานะคะ ท่านได้มอบหมายให้เป็นอยุธยาเขตหนึ่งนะคะ ท่านจะเห็นในรูปแบบของ Best Practice ของเราก็คือโมเดลกรุงเก่าวันโมเดล ซึ่งอยู่ภายใต้นโยบาย สี่ สร้างการพัฒนาคุณภาพสู่ความเป็นเลิศค่ะ ในส่วนของการทำงานของเรานั้นเราจะเน้นในเรื่องของความโปร่งใสนะคะ การประเมินคุณธรรมความโปร่งใสและการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐคือ ไอ ที เอ ค่ะ ด้วยในสำนักงานเขตของอยุธยาเขตหนึ่งนั้นเดิม ไอ ที เอ ไม่ผ่านค่ะ และเราต่อสู้กันมาด้วยกันกับ สำนักงานเขตในเขตตรวจราชการของเรานะคะ จนมาที่ หก ของประเทศและมาเป็นที่หนึ่งของประเทศ ดังนั้นในส่วนของอยุธยาเขตหนึ่งจึงเป็นต้นแบบของหมู่บ้าน เขตตรวจของเราค่ะ ในการเผยแพร่วิธีการที่เราจะดำเนินการในการทำ ไอ ที เอ ในครั้งนี้ทำให้ปัจจุบันนี้ในเขตตรวจของเรานะคะ เขตตรวจราชการที่หนึ่งมีผล ไอ ที เอ ทั้ง สิบสี่ สำนักงานเขต ดีเยี่ยมทุกสำนักงานเขตค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
พี่พี่กัลยารีบไปขนาดนั้นนะครับ ก็ก็ถ้าถ้าไม่มีอินโฟกราฟิกนี่นะครับพี่ตกเลยนะ เออแต่ว่าพอมีอินโฟกราฟิกนะครับผมก็ขออนุญาตชื่นชมนะครับอันดับแรกก็คือว่าไอการนำเสนอ best เพจไอ best practice ในครั้งนี้ลักษณะเหมือนเชิงระบบครับมี input process output แล้วก็ outcome ซึ่งถ้าตัวที่โมเดลของพี่นะครับมี input คือตัวแนวกรอบแนวคิดมีโมเดลของพี่ใช่ไหมครับมีโมเดลสี่ไอ้นั่นแหละไอ้กรุงศรีไอ้กรุงเก่าหนึ่งโมเดลเนี่ยนะครับพี่มีกรอบแนวคิดและอันนี้การขับเคลื่อนของพี่พี่ก็มีสี่สร้าง จะงานสี่สร้างในการขับเคลื่อนดูดู process และแล้วก็ผลผลิตที่เกิดขึ้นกับพวกไอที่ไอคะแนนสอบ อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต แล้วครับมันก็สู่ outcome อีกตัวหนึ่งคือตัว ไอ ที เอ Award นะครับแล้วก็คะแนนต่างๆที่พี่นำเสนอเนี่ยก็คือว่าครอบคลุมทั้ง Input Process Output และ Outcome นะครับแต่ว่ามันยังไปไม่สุดเพราะว่าตัวเกณฑ์ของเราเนี่ยมีระดับนานาชาติด้วยแต่พี่ในระดับชาตินะครับก็ถือว่าในบรรดาทั้งหมดก็ครอบคลุมทั้งทั้งสี่องค์ประกอบนะครับและเห็นภาพที่ชัดเจนเชื่อมโยงเห็นภาพชัดเจนเพราะมีภาพมาให้นะครับผมเห็นภาพอย่างชัดเจนมากแต่พี่พูดนะยังไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่แต่โชคดีที่มีโมเดลตรงนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม